ทุเรียนขอบใบไหม้ปลายไหม้ ป้องกันดูแลได้ถ้ารู้สิ่งนี้ พบกับครูซออีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้ครูซอมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนเป็นโรคขอบใบไหม้นะคะ มีบางท่านถามกันมาเยอะว่าสาเหตุ นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะครูซอก็มาแบ่งปันให้รู้ว่าเกิดได้หลายสาเหตุมากเลยค่ะทุกท่าน โดยรวมนะคะ เรามาดูก่อนว่าต้นเหตุทุเรียนของเราที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ เราทำกับเขาแบบไหนมาก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะ ทุกท่านเรามารู้ว่าเราได้ใส่ปุ๋ยเขาไหมนะคะ อาการที่1ก็คืออาจจะเค็มปุ๋ยนะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะ หรือบางท่านก็จะใส่เคมีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราใส่เยอะก็ทำให้ล้น สาเหตุนี้ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ทุกท่าน และสาเหตุที่2นะคะ การให้น้ำเราให้แบบไหนให้น้ำเพียงพอไหมนะคะ แต่ช่วงฤดูฝนเราก็มีฝนคอยช่วย เราให้ก็ปกติ เขาก็อาจจะเพียงพอนะคะ แต่ช่วงฤดูแล้ง เราอาจจะให้น้ำไม่เพียงพอ และอีกประการหนึ่งร่วมด้วยก็คือการให้ธาตุอาหารเขาครบหรือเปล่า ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะ เรามาคอยดูว่า เราดูตรงพื้นดินเราก่อนก็ได้มาเช็คดูว่าน้ำเพียงพอไหม ถ้าเราให้เพียงพอแล้วก็มาดูหาสาเหตุอีกที่3นะคะ ก็สาเหตุอาจจะเกี่ยวกับเชื้อรานะคะ บางพื้นที่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอากาศชื้นนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะคะ แต่บางที่บางภาคก็จะมีช่วงฝนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เกี่ยวกับอุณหภูมินะคะ สิ่งสภาพแวดล้อมอากาศ น้ำค้างอย่างนี้ก็มีส่วนนะคะ น้ำค้างที่ทำให้น้ำค้างเป็นกรด ไม่ว่าสภาพอากาศที่มลภาวะเป็นพิษ หรือฝุ่นละอองค่ะ ทำให้น้ำค้างเป็นกรดพอมาตกค้างลงที่ใบทุเรียนนะคะ ที่ไม่แห้งง่ายแบบนี้ก็เกิดให้เชื้อราเกิดขึ้นได้ ประกอบกับทุเรียนเราสภาพอ่อนแอด้วยนะคะ เขาก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ ทุกท่านมาดูภาพรวมแล้วเราก็ปฏิบัตินะคะ บำรุงทุเรียนให้แข็งแรงนะคะ คือ สร้างภูมิคุ้มกันให้ทุเรียนเขาแข็งแรงนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนหน้าแล้งลมแรงนะคะ ยิ่งทำให้ทุเรียนจะเกิดอาการ ขอบใบไหม้ได้แห้งได้ คนก็เช่นกันนะคะ อากาศ เดี๋ยวลมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ปรับตัวไม่ทันก็ไม่มีภูมิคุ้มกันอย่างนี้นะคะ คนก็หาที่บำรุง ด้านนอกก็เป็น ด้านผิวอย่างนี้ก็หาที่บำรุง ภายในก็ต้องหาตัวอาหารเสริมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พืชของเราหรือทุเรียนของเราก็เช่นกันค่ะ เราต้องบำรุงให้เขา แข็งแรงทั้งข้างในและก็ข้างนอกนะคะ ให้เรา ได้ชื่นชมนะคะ แล้วก็ ดีใจแต่ละวันที่เราตื่นมานะคะ เห็นทุเรียนเราสวยสดใสนะคะ ทุกท่าน ความหวังของทุกท่านชาวสวนนะคะ ก็ มีความสุขกับ ต้นไม้ของเรานะคะ ที่เขาสภาพดีนะคะ ตื่นมาเขาจะ เมื่อเห็นสภาพใบร่วงใบแห้งใบกรอบอย่างนี้ ใจเราก็ห่อเหี่ยวดูแลทุเรียนให้สวย อย่าง ข้างหลังนี้นะคะ ทุกท่าน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆชาวสวนได้